โอเค โทษนะครับ วิธีปรับระยะห่างนะครับ เช็คก่อนว่าปัจจุบันนี้มันห่างเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มัน 119 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เราอยากจะเพิ่มใช่ป่ะ เราอยากจะเพิ่มเอาลดก่อน ตอนนี้ผมคิดว่ามันเยอะไปแล้ว ผมต้องการ 4 รู ผมว่าจะมาปรับตัวเลข max span ตรงนี้ เป็น 200 เท่าเดิม 200 mm นะครับ ปึ๊บ เซฟ มาเช็คดู ดูจอ แล้วเราเช็คใหม่ดูว่า มันได้เท่าไหร่นะครับ ถึงกึ่งกลางรูนะครับ ปึ๊บ วัดดู 160 แต่ไม่เกิน 200 ใช่ไหม 160 แต่ไม่เกิน 200 นะครับ เห็นไหม ถ้ามัน เกิน 200 ปุ๊บ เขาจะเพิ่มมาให้ 1 รูนะครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างคุณก็ปรับตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยเหมาะกับระบบ CNC ถ้าเกิดคุณใช้รูเจาะนะ แต่ถ้าเป็นระบบที่คุณเจาะแมนนวลเองแบบเฉลี่ยให้ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาเฉลี่ยมาแล้วมันจะเจาะ ไม่พอดีกับเครื่องระบบ 32 มิลนะ แต่ถ้าเป็นระบบ CNC เหมาะมากนะครับ ใช้แบบนี้ได้เลยไม่ต้องคำนวณ โอเค ปรับตรง max span นะครับ หลักการเดียวกับตัวเจาะบานพับเลยก็คือถ้าเกิน 200 เมื่อไหร่เขาจะเพิ่มรูเจาะมาให้นะครับ โดยหารเฉลี่ย